ลมเท่าค่ำเท่ามืดเลยค่ะพี่น้อง บรรยากาศมื้อนี้แหม เหมือนฝนจะตกด้วยค่ะพี่น้อง ลมบ่ลมบ่ซื่อเด้อค่ะ เหมือนฝนจะตกพร้อม เบิ่งเมฆสีเทาๆเนี่ยค่ะ เมฆสีเทาๆเป็นเงาดำๆมา เหมือนฝนจะลงนี่แหละค่ะพี่น้อง เหมือนฝนจะลงแท้ๆเลย เบิ่งค่ะพี่น้อง นกตัวนั้นก็เซินอยู่เทิงฟ้าพู้นน่ะ ลม คือฝนสิตกอีหลีล่ะค่ะนี่ ทั้งลมทั้งอันนี้เนาะค่ะ ทั้งลมทั้งฝนบ่ สิมาทั้งฝนบ่น้อนี่เนาะ ลมแฮงคักค่ะพี่น้อง บ่ายจนใกล้สิเลิกเรียนแล้วเด้ค่ะพี่น้อง ได้ยินเสียงลมบ่คะ ลมพัดต้นไม้ สวดสวดสวดมา เบิ่งนี่ล่ะค่ะพี่น้อง สงสัยฝนสิตกอีหลีเด้อล่ะนี่ เมฆ เบิ่งเมฆ สีเทาๆมา ทุกมื้อก็บ่เป็นจั่งซี้เด้อค่ะ ทุกมื้อเมฆก็บ่เป็นสีเทาแบบนี้ เมฆก็เป็นสีสวยๆเนาะค่ะ แต่ว่ามื้อนี้เป็นสีเทาๆ เป็นเงาดำๆ คือฝนสิตกอีหลีนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เทิงหนาวเทิงฝนตก ฝนตกฮำดอกบักม่วง หรือเปล่า ดอกบักม่วงก็เป็นแล้ว ฟ้าก็งามๆเด้อค่ะ แต่ว่าก็เป็นสีเทาเนาะค่ะ เอาสวดๆมาอีกแล้วพี่น้อง เบิ่งแหน่ ลมพัดก้านมะพร้าว ดังสวดๆอยู่ นี่แหละค่ะ มื้อหนึ่งก็มีหลายฤดูเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ามื้อนี้อากาศค่อนข้างจะหนาวเบิดมื้อเด้อค่ะมื้อนี้ บ่ฮ้อนคือซุมื้อ อากาศบ่หนาวอย่างเดียว มีหลายฤดูค่ะมื้อนี้ ซุมื้อก็ฮ้อนแหน่นิดหนึ่ง อุ่นขึ้นมาแหมค่ะ แต่ว่ามื้อนี้อากาศเปลี่ยนแปลงก็รักษาสุขภาพกันเด้อพี่น้อง ปรับตัวให้ได้ ปรับตัวให้ทัน หนาวก็ใส่เสื้อกันหนาว ฮ้อนก็ถอดออกเด้อค่ะพี่น้อง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เฮาสิอยู่ได้ก็คือปรับตัวให้เข้ากับธรรมชาติเท่านั้นล่ะค่ะ อย่าสาฝืนกับธรรมชาติ หนาวปานใดก็บ่ใส่เสื้อนั่นก็บ่คือเด้อค่ะพี่น้อง ใส่เสื้อใส่หยัง อุ้ย มาอีกแล้ว ละลอกหนึ่งแล้วจ้า เบิ่งใบกล้วยข่อยสอยเบิดแล้ว มาอีกแล้ว ทางนี้ท้องฟ้าสวยอยู่ค่ะ ถึงจะลมแต่ว่าก็ท้องฟ้าสวย เบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง ฟ้างามงาม ฟ้าบ่เป็นเมฆสีเทาคือทางทิศตะวันตก ทิศตะวันตกนี่จะเป็นเงาฝนไหมคะ อันนี้เป็นฟ้างามๆ สีสวยๆ แต่ว่าลมแฮง พาชมบรรยากาศ ยามใกล้สิเลิกเรียนเนาะค่ะใกล้สิเลิกเรียนแล้วเด้อค่ะพี่น้อง 15 นาฬิกาแล้ว ชมบรรยากาศ 15 นาฬิกาค่ะ มื้อนี้ใส่เสื้อกันหนาวเบิดมื้อเลย ลมหนาวนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้เด้อค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ พาชมบรรยากาศค่ะ